บริษัท OT Intertrade ขอแนะนำสินค้าใหม่ ธงโบกจราจรเขียวและแดง มีแถบสะท้อนแสง เพิ่มการมองเห็นในระยะไกล เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้งาน และเพิ่มความปลอดภัยแก่คนข้ามถนนได้อย่างยอดเยี่ยม ก่อนรับชมช่วยกดไลค์และ Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แนะนำสินค้าบริการของบริษัท และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ธงโบกจราจร สีเขียวหรือสีแดง มีแถบสะท้อนแสงหน้าและหลัง เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น ทั้งเวลากลางวันกลางคืน หรือในที่มีแสงน้อยทำให้การจราจรมีความเป็นระเบียบมากขึ้น ลดปัญหารถติด ลดการเกิดอุบัติเหตุบริเวณหน้าโรงเรียน โรงงานหรือหมู่บ้าน มีสัญญาณแจ้งเวลามีรถเข้าออกทำให้การจราจรเป็นระเบียบไม่ติดขัด ธงโบกจราจรสีเขียวหรือสีแดงคือตัวเลือกที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาการเกิดอุบัติเหตุกับผู้คนที่จะข้ามถนน เวลาเห็นสัญญาณธงโบกจะทำให้เกิดการชะลอความเร็วของผู้ขับขี่มากขึ้น ธงโบกจราจรสีเขียวหรือสีแดงมีแถบสะท้อนแสง ตัววัสดุธงขนาด 40 x 60 เซนติเมตร ผลิตจากผ้า TC 180 เส้น ตัวด้ามผลิตจากท่อ PVC ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 15 มิลลิเมตร สีขาวเห็นได้ชัดเจนจับคล่องมือ ยาว 95 เซนติเมตร และมีจุกปิดเพื่อความสวยงาม พร้อมทั้งติดแถบสะท้อนแสงแบบผ้า มองเห็นได้ในระยะไกล ทั้งกลางวันและกลางคืนหรือในที่มีแสงน้อย ของดีๆอย่างนี้ไม่มีไม่ได้แล้วลูกค้าท่านใดสนใจ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ตาม contact นี้เลยนะคะ One Stop Safety Solution ประหยัดปลอดภัยและความอุ่นใจ เลือก OT Intertrade ดูแลคุณ